เสียงคลื่นทะเลอีเจียนซัดเข้าหาฝั่ง เสียงลมแผ่วผ่านซากหินของเมืองที่สูญหายไปนานนับพันปี ที่แห่งนี้คือทรอย เมืองในตำนานที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงคราม การหลอกลวง และชะตากรรมของมนุษย์ ม้าไม้โทรจัน เรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อมานานกว่า 3,000 ปี เราทุกคนรู้จักภาพจำ ม้าไม้ยักษ์ ลากเข้าเมือง กลางค่ำคืนกรีกออกจากท้องม้า ปลิดชีพชาวทรอย แต่คำถามคือมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปในยุคทองของกรีกไมซีนี เพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังหนึ่งในอุบายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ตอนที่ 1 ตำนานแห่งสงครามทรอย เรื่องราวของสงครามทรอยเริ่มต้นจากความรัก เมื่อเจ้าชายปารีสแห่งทรอยลักพาตัวเฮเลน ภรรยาของกษัตริย์เมเนลิอุสแห่งสปาร์ตา กรีกรวมกองทัพจากทั่วแผ่นดิน นำโดยกษัตริย์อากาเมมนอน และวีรบุรุษอย่างอะคิลิส เพื่อทวงคืนหญิงงามแห่งโลก สงครามยืดเยื้อนาน 10 ปี เมืองทรอยมีกำแพงสูงใหญ่ และแข็งแกร่งจนไม่มีใครทะลวงเข้าได้ ทุกกลยุทธ์ล้มเหลว ทุกการต่อสู้สูญเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง โอดิซีอุส วีรบุรุษแห่งอิทากา เสนอแผนกล้า เราจะไม่บุก แต่จะให้พวกเขาเปิดประตูต้อนรับเราเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของม้าไม้โทรจัน อาวุธที่ไม่ได้ทำจากเหล็กหรือไฟ แต่ทำจากความเชื่อของมนุษย์ ตอนที่2ม้าไม้แห่งการหลอกลวง ชาวกรีกสร้างม้าไม้ยักษ์สูงกว่า2ชั้นเรือน ด้านในกลวงเพื่อซ่อนทหารชั้นยอดจำนวนหนึ่ง แล้วพวกเขาแสงถอนทัพ ทิ้งม้าไม้ไว้พร้อมจารึกว่า ของถวายแด่เทพีอาธีนา เมื่อชาวทรอยพบม้าไม้ พวกเขาแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเตือนว่านี่อาจเป็นกับดัก อีกฝ่ายกลับกล่าวว่า นี่คือของกำนันจากเทพ แล้วแยะ เสียงศรัทธาก็ดังเหนือเสียงเหตุผล ม้าไม้ถูกลากเข้าเมืองท่ามกลางเสียงฉลองชัย ในคืนนั้นเองเมื่อชาวทรอยหลับไหล ไฟก็ลุกขึ้นทั่วเมือง ทหารกรีกเปิดประตูจากภายใน และทรอยก็ล่มสลาย แต่เรื่องนี้อาจไม่ใช่อย่างที่เราคิด ตอนที่ 3 ร่องรอยในดิน เมืองทรอยที่แท้จริง กว่า 2,800 ปีต่อมา นักโบราณคดีชาวเยอรมนีไฮนริก ชลีมัน ได้ขุดค้นภูเขาฮิซาริกประเทศตุรกี สิ่งที่เขาพบคือกำแพงเมืองขนาดมหึมา หนาเกือบ 5 เมตร และซากเมืองที่ถูกไฟเผาผลาญ เขาประกาศว่านี่คือทรอยแห่งตำนาน แต่ความจริงกลับซับซ้อนกว่านั้น ในดินชั้นลึกมีทรอยซ้อนกันมากกว่า 9 ชั้น แต่ละชั้นเป็นร่องรอยของยุคสมัยต่างกัน และในชั้นทรอย 7A มีหลักฐานของการถูกโจมตีและเผาไหม้อย่างรุนแรง นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า นี่คือเหตุการณ์สงครามทรอยจริง ในราวศตวรรษที่ 12 ก่อนคริสต์ศักราช แต่แม้จะพบซากไฟและศพจำนวนมาก กลับไม่มีม้าไม้ ไม่มีเศษไม้ ไม่มีรอยล้อ ไม่มีชิ้นส่วนโลหะใด ๆ เลย นี่ทำให้นักประวัติศาสตร์เริ่มตั้งคำถาม ม้าไม้โทรจันอาจเป็นเพียงคำเปรียบเทียบหรือไม่ ตอนที่ 4 ม้าหรือเครื่องมือสงคราม นักประวัติศาสตร์หลายคนเสนอว่า ม้าไม้อาจไม่ได้หมายถึงสัตว์ หรือของถวาย แต่มันคืออาวุธลับ ในยุคไมซีนี เครื่องจักรล้อมเมืองอย่าง Siege Tower หรือ Battering Ram ถูกใช้บ่อย และหลายครั้งทำจากไม้ขนาดใหญ่ เคลื่อนที่ได้ด้วยล้อ รูปทรงของมันก็ไม่ต่างจากม้าในจินตนาการของชาวทรอย อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า ม้าไม้โทรจันอาจเป็นเรือสงคราม เพราะในภาษากรีกโบราณคำว่าฮิปปอสหรือฮิปปอสหมายถึงม้า แต่ก็ใช้เรียกเรือได้ด้วย บางทีเรื่องนี้อาจบันทึกการบุกเมืองทางเมืองของกรีก ที่ถูกเล่าผ่านสัญลักษณ์ม้าไม้ เมื่อกาลเวลาผ่านไป เรื่องจริงของสงครามจึงถูกกลืนด้วยบทกวีและจินตนาการ ตอนที่ 5 จากตำนานสู่บทเรียนแห่งยุทธศาสตร์ แม้เราจะไม่รู้ว่าม้าไม้มีอยู่จริงหรือไม่ แต่กลยุทธ์ของโอดิซิอุสกลายเป็นต้นแบบของยุทธวิธีหลอกศัตรูที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในสงครามยุคใหม่ กองทัพพันธมิตรใช้กองทัพปลอมในสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อหลอกฮิตเลอร์ ในโลกไซเบอร์ Trojan Horse กลายเป็นชื่อไวรัสคอมพิวเตอร์ที่แฝงเข้าระบบด้วยหน้ากากของของขวัญ ม้าไม้โทรจันจึงไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าศัตรูที่อันตรายที่สุด มักไม่มาในรูปแบบของศัตรู ตอนที่ 6 มรดกของทรอย ทุกอารยธรรมล้วนมีตำนาน แต่มีเพียงไม่กี่เรื่องที่ยังคงหลอกหลอนโลกได้นานถึง 3,000 ปี ทรอยไม่ได้เป็นเพียงเมืองในอดีต แต่เป็นจิตวิญญาณของมนุษย์ที่สะท้อนความหลง ความเชื่อ และความภาคภูมิใจ ในศตวรรษที่ 21 นักโบราณคดียังคงขุดค้นที่ฮิสริก พบเครื่องปั้นดินเผา ศิลาจารึก และโครงสร้างใหม่ๆ ที่ยืนยันว่าเมืองนี้เคยยิ่งใหญ่จริง และแม้ไม่มีม้าไม้จริงอยู่ แต่ตำนานได้กลายเป็นจริง ผ่านผลกระทบต่อศิลปะ วรรณกรรม และวิธีที่มนุษย์มองศัตรู ตอนจบ เสียงคลื่นเบาๆ กลับมาอีกครั้ง กล้องค่อยๆ ถอยออกจากซากเมืองทรอย เสียงพากย์กล่าวทิ้งท้ายอย่างสงบว่า บางครั้ง เรื่องเล่าที่ไม่อาจพิสูจน์ได้ กลับสะท้อนความจริงของจิตใจมนุษย์ได้ลึกที่สุด ม้าไม้โทรจัน อาจไม่ใช่เพียงอุบายในสงคราม แต่มันคือภาพสะท้อนของความเชื่อที่มนุษย์มีต่อเทพเจ้า และต่อกันเอง นี่คือ The True Story of the Trojan Horse Beyond the Myth.